สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงนี้ช่วงสี่โมงแรงแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมอย่างเร่งด่วน เพื่อว่าสิได้ทำการแสดงตามเวลาครับพี่น้องแม่อสมเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะโอ้นี่คือนี่เอามาคือยังใบนั่น
ไข่ออกค่ะ
ไข่อ้อติอันนี้มันใบ
ใบงอกใบชุ่นค่ะ
โอ้ว่านใบกระท่อมชื่อว่ะ
ขายใบกระท่อม
<laughs> เอาดิเขาถูกต้องตามกฎหมายแล้วเห็นอยู่ตามตลาดวะเขาย่องห่อน้ำขายไหมขวดละห้าสิบบาท <laughs> ย่างไปพอป้าเดี๋ยวมันขายถูกต้องตามกฎหมาย
แนวใด
โอ้เสียงนี่เสียงนี่ต้องมาก่อนต้องรู้จักเลยว่านี่คือสายันซาวเป็นผู้เฮ็ดค่ายอ้อประจำวงครับพี่น้องครับ
แม่กระจำ
แต่งค่ายอ้อไหมล่ะ
แม่กระจำ
แม่กระจำบ่เขาเอิ้นแม่กระจำบ่ให้มันให้มันตามหมู่บ้านก็คือแม่กระจำเนาะอันนี้ประจำวงกับแม่กระจำเพื่อน
ประจำวง
โอ้กระจำวง
งานนั้นงานนี้ก็
โอ้
ได้ได้ได้
มีของใครบ้างอ่ะ
พ่อที่นั่งไหนละบัดนี้
ก็นั่นดีทางเต้นนะ
เต้เจ้าจากข้างหลังข่อยนี่
แม่นเพราะว่านี่เต้นนี่ก็แย่กันเพราะอย่างนั้นมานั่ง <coughs> สมนั่งแย่หมู่นะนี่เต้นหมอลำเส้นใหญ่ลมแห้งเริ่มเบื่อออกแล้วบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมให้กำลังใจหมู่แรกนี่อยู่ที่พระประแดงอาเขตเชิญชวนแฟนคลับจังหวัดเลยแฟนคลับ เอฟ ซี ของปูลูก
ฮะ
แฟนคลับ เอฟ ซี
โอ้มาเด้อจ้า
เออมาอย่างไง
เอาหมอลำ
ผมว่าลำติ
ผ้าประแดงเหรอเนาะ
ติอาเขตพร้อมบ่
อาเขียดพร้อมสามแยกพร้อม
โอ้เอาคือมาบ่บ่ทันกัน
อ่า
คือมาบ่ทันกัน
คนละคน
โอ้คนละคนบ่
หอดคนละเทีย
พระประแดงนี่คนหนึ่ง
อ่า
อาเขตคนหนึ่ง
อาเขตนี่เป็นน้องพ่อ
เป็นน้องพ่อ
อ่าน้องพ่อชื่อเขต
สามแยกเลย ติอ๋อ
ก็เลยเอิ้นว่าอาเขต
สามแยกเด้หั่น
สามอย่างนี่เป็นหม่องเฮียน
หมองเฮียน
เจ้า
หมองเฮียนอยู่
เจ้า
เดี๋ยว <laughs> พออีนี่หมายความว่าขึ้นรถบ่ทันกันโอ้ย
มันคือหอดสิบสี่อันพุ่น
ทั้งหมดด้วยกัน
สิบสามค่ะ
สิบสามอ้าวอย่ามันเกินเด้
เกินบ่ได้เด้อจ้ะ
หันเกินนี่อ้อลงบ่เป็นเด้
เกินอ้อลงมาเป็นล่ำหอดขอนแก่นกับบ่ลง
แม่น เอาบ่ได้อัดคลิปหมอลำเชื่อกันมาหลายมื้อแล้วเว้ยคิดหาเรื่องมาคิดหาเรื่องมา
เนี่ยเลยหลงซ้ำจ้าเราบัดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> เออ
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
โอ้สิบสิบสี่ดิ <laughs> โอ้
สิบสอง สิบสามนะเห็นบ่
เพิ่นเฮ็ดเลยจังซั่นน่ะ
เกินอันหนึ่ง
พ่อลงบ่เป็นอายุเด้เนี่ย
นี่มันเห็ดอันนี้ใส่เรียบร้อยเขาก็เอาไป
นี่เอาไปทิ่ม
ของเก่า
ทิ่มแม่นบ่
เขาก็ไปปล่อย
ไปปล่อยมันไปปล่อย
ปล่อยน้ำต้นไม้ใหญ่เหงาไม้
มันต้นไม้ต้นไรเนาะเอาดีๆเอาดีๆนะมื้อแลง
นะ
เอาดีๆมื้อแลงนี่ฝนใหญ่มาไกลใกล้ได้อื้อนานของดีอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
นี่เอาสมอเสียไว้ในนี่จ้ะ
เอ้าบ่จุดติ
บ่ถ้าได้จุดค่ะ
โอ้
เด้อ
สิสิสิจุดตอนใด
อันนี้ไม่เอาสมอ เดี๋ยวอันนี้เขาสีบายมือแรงแม่ภาพบายเขาเขาจะไว้นี่
บ่ายมื้อแลง ไว้นี่
ทำพิธีไว้นี่
อ๋อ
เดี๋ยวแม่เอาสมอสิพาจุดมืออื่นมือฮื้อ
มื้อมื้อ
จ้า
เอออย่าลืมเบิ่นเด้อ
อย่าลืมกัน
เออๆอย่าลืมเบิ่นอย่าลืมเบิ่น
นี่เด้อตัวดีเฮามืออื่นไม่ใช่ไดเฮ้อ
มื้อมัน
เก้าแปด
สองสามหมื่น
ห้าจุดเก้าแปดเนาะ
เออๆๆ
จุดเก้าแปดเก้าเก้า
เด็กแปดซะถ้าแปดซะ
โอเค
ซาวแปด
เอาไว้นี่
มื้ออื่นค่อยจุดมื้ออื่นค่อยจุด
เอาจุดเด้อโสดๆมันๆรวยหมดวงหมดวง
โอ้สาธุโชคหมานโชคหมาน โอ้ยอดสว่าเนี่ย
หมดกิน
มื้ออื่นอย่าลืมพี่น้องมาจุดธูปนำกันแม่อสมแม่อสมสิจุดธูปมื้ออื่นนี่หันสัวหันสัวจุดนี่อย่าลืมเบิ่นเด้อนะ
ไม่
เบิ่งที่ไหนมันแนมแนม
แนมแบบสง
สงสัยเลย
เออสงสัย
เมื่อนตาเนี่ย
ยังเลยยังเลยสิว่าอยู่แนมแบบสงสัยซะเด้ <laughs>
มั่งหน้า
เออสงสัยว่าอันมัดจอกก้ออยู่หัวมันหยังซั่นเด้นี่ <laughs> หันสิว่าผมมาคือสิน้อยแท้ซะนี่นี่แม่มัดอันจอกก้ออยู่เทิงหัวแม่อสมนี่แหม <laughs> หันว่าผมมาคือจังน้อยแท้
ฮะ
นี่แม่อันว่าผมมาคือสิน้อยแท้ซะนี่
เออนะ
หันไปตัดผมเสียหกสิบสามหมู่บ่นี่
โอ้ยร้อยหนึ่งพุ่น
ร้อยหนึ่งติ
หาตัดง่าย
เอา <laughs> ผมน้อยๆนี่ก็ร้อยหนึ่งติโอ้ยโอ้น้องจ๋าเวทนาแท้นอคนไข้เอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บเชิญแซ่บครับเชิญแซ่บเลยนี่ทางนี้ก็กำลังเสียบขนพี่น้องเตรียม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 สิ่งเตรียมของเตรียมการแสดง <coughs> เอาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมให้กำลังใจนี่คนแรกขึ้นมาเดี๋ยวก่อนหมู่เลยตั้งแต่บ่ายแต่เที่ยงครับพี่น้องครับ นี่คือแฟนคลับตัวแท้ ต้องมาแต่เนิ่นๆอยู่ใกล้บ่ก่อ
บ่
อยู่ไกลเกินไกลเติบอยู่เนาะ
ไกล ไกล
ค่าแท็กซี่
ฮะ
ค่าแท็กซี่หลายปานใดสองร้อย
ทางด่วนห้าสิบ
ป๊าดเออแม่นๆๆโพดโพดโพด โพดแล้วนี่มาแต่เที่ยงครับพี่น้องครับนี่ บ่ต้องห่วงเลย <coughs> นี่ คือด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ พื้นสนามมื้อนี้ล้อมได้กว้างมากๆเลย บรรจุคนได้ เกือบหมื่นครับพี่น้องครับ หรือยัดดีๆได้หมื่นเลยวันเถาะ พี่น้องก็มาให้มันถึงหมื่นเด้อ มื้อแลงนี้ บ่ต้องห่วงสาวน้อยไปไสคือปลอดฝน สาวน้อยมีแม่แรงสี่รถบัสบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ เวทีเฮาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องครับบาทที่นี่ มาในรอบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว พอมาเข้านี่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็สิสมบูรณ์แบบแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้เล่นแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา เริ่มสตาร์ท สิบแปดนาฬิกาเริ่มสตาร์ทให้พี่น้องมาตั้งแต่เว้น ผู้ใดมาก่อนได้เบิ่งก่อนได้เบิ่งหลายกว่าหมู่ <coughs> มีเสียงคือยามกินครับพี่น้องครับสายันเศร้า <laughs> เสียงบ่ดังคือมันกินแหละ หันบ่กินคือเสียงดังเสียงมาก่อนมันเถอะ นี่คือข้ายำตอนนี้ <laughs> บอกบ่ได้ <laughs> หันบ่ซั่นเสียงมากๆนะพี่น้องคือยังคืออย่างนกข้อกากเลย <laughs> รู้จักนกข้อกากบ่ แบบเดียวกัน <laughs> ตอน
ไม่เกี่ยวได้ครับเด้อ
เออตอนนี้ว่าบ่ได้ยันสมัคร กินกับหยังเขาอ่ะ
แก้วครับ
กับแก้วบอกห้วย
อาจารย์ยาเราซื้อมาให้กินครับ
เต้ แก้วมาสิ แปรงฟันนำแหน่ซั่นลูกน้องว่า
ว่าแปลกปัน
เออ เอาเอาแปรงหัวหน้ามาเฮ็ดหยังจั่งซี้หั่นฮะ
เสียงกลองดังแบบไกลเลย
<laughs>
นี่ครับพ่อพญาอาทิตย์ สมหมายจะร้องกล่อมเพลงเบาๆอาทิตย์จะร้องกล่อมเพลงเบาๆเป็นยังเป็นกัน
โอ้ ย
เอาเอาแล้วมั้งเลยครับ
เสียงนี่
เออแบบว่า
เสียงสิบแปดหลอดครับพี่น้องครับ
ครับดีใจครับ
ลำโพงสิบแปด
ดีใจครับเดี๋ยวมาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เต้
แรงไหม
ด้วยความรักและความคิดถึง
มื้อนี้คิดว่าน่าจะจบฤดูกาล
ครับอายุจน ปีหนาฝ่าไม้หรือปีหื้อปีต่างกันก็ดีใจครับ
ครับ
ผมชื่อเด็กชายสายันน่ารัก
เออเออถ้าบ่จั่งซี้ก็คือบ่ได้มาร่วมงานกัน
เดี๋ยวสำเนียงกันครับ
น่ารักตรงไหน
แน่นท้องแห้ง
น่ารักตรงไหน
เออ
น่ารักจริงๆนะน่ารักษา
เออ อืม แสดงว่าวัตถุโบราณตัวนี้
อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นละผู้เฒ่าละผู้แก่กับนางข้าดองเท่าใดสิพอไปถามขอเพียงน้องนางเปิดใจให้อายแน่
อืม อืม อื ม โอ้น่ะ
มาเปิดใจให้อายแน่
เออตีนไอ้ายดิ
วาย
เอามีดมาทีละ
<laughs> เสียงเสียงแซงมา
พวกเจ้ามีหนาว
เอามีดมาทีละที่เปิด
มาเตือน นี่มาเตือน
เอาเสียงเวลาขึ้นสูงไปยังก็ยังบ่ถือคีย์เขามาว่าไง
แอม
บัดคีย์ต่ำก็ยังถืออยู่
อุ้ย
โว้ยน่าเกลียดมากเลย
ทำอะไรออกไป
รู้บ่นี่ รู้ตัวบ่นี่
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นกระเทย
เออ อ๋อ
ไม่ได้เป็นกระเทย
เอาสำหรับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อนี้อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ต้องห่วง เริ่ม สิบแปดนาฬิกาครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเตรียมพร้อมทุกๆระบบแล้ว ผู้ใดมาก่อนได้เบิ่งก่อนได้เบิ่งหลายกว่าหมู่ เมื่อเตยมายาวลำเพิ่นนำกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ แฟนคลับ เอฟ ซี สุหม่องสุบอน อ่ะสำหรับคลิปนี้ความเคลื่อนไหวในล่าสุดตอนนี้เอาไว้สนิพรไหมในไลฟ์สดนะในคลิปหน้า พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ